ในชีวิตคนเรานะคะจะมีแรงอยู่ด้วยกัน 2 แรงนะคะ นั่นก็คือ 1 แรงผลักนะคะแล้วก็ 2 แรงต้านนะคะ แรงผลักนะคะนั่นก็คือแรงที่ทำให้ชีวิตเราเกิดโมเมนตัมแล้วก็แรงต้านนั่นก็คือแรงที่มันฝืดนะคะอับราฮัมฮิกพูดไว้อย่างนี้ค่ะว่าเวลาที่เราเริ่มทำอะไรสักอย่างนะคะ เราจะมีอุปสรรคนะคะในชีวิตหรือเราจะมีเจอสถานการณ์ท้าทายนะคะ เจอปัญหา เวลาเราเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ เราจะรู้สึกว่ามันยากเสมอ คือมันมีแรงต้านใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีแรงต้านนะคะ เราก็จงเปลี่ยนโฟกัสไปจากมันนะคะ สังเกตได้ว่าเวลาเราเข็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ครูเคยไปออกกำลังกายที่ยิมนะคะ แล้วเวลาครูเข็นเพจลูกตุ้มน้ำหนักหนักๆนะคะ เวลาตอนที่ครูเริ่มเข็นนะคะ มันจะหนักมาก มันจะรู้สึกว่ามันฝืด มันหนักมาก แต่พอเข็นไปสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะเริ่ม flow มากขึ้นนะคะ มันก็จะเข็นได้ง่ายขึ้น จนไปจนถึงจุดสิ้นสุดที่เขาวางไว้ให้เราเข็นไปถึงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเริ่มทำอะไรก็เหมือนกัน ช่วงแรกมันจะมีแรงต้านแรงฝืดใช่ไหมสักพักหนึ่งมันจะเกิดโมเมนตัมนะคะ มันจะมีแรงผลักแรงสนับสนุนนะคะ เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นะ เราจะ เปลี่ยนโฟกัสนะ เวลาที่เราเจออุปสรรคความท้าทายเจอปัญหานะคะ อย่าไปโฟกัสกับเรื่องที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนั้น หรือความท้าทายนั้นนะหรืออุปสรรคนั้นนะคะ แต่ให้เปลี่ยนโฟกัสไปที่เป้าหมายของเราที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับเวลาเราเข็นอะไรสักอย่างแล้วมันหนักมากนะคะ เราโฟกัสแค่ว่าเราต้องเอาสิ่งนี้เจ้าสิ่งนี้ไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้อะนึกออกไหมเราต้องไปเอาไปไว้ตรงนั้นน่ะ ที่เป้าหมายของเราอะให้ได้อะที่เส้นชัยหรือที่ที่มันควรจะวางอยู่ให้ได้อะเราจึงไม่ได้โฟกัสแรงฝืดแต่แรกนะคะ เราโฟกัสที่ว่ามันจะต้องไปถึงไปอยู่ในจุดที่มันควรอยู่เนาะแล้วพอเข็นไปสักพักหนึ่งมันจึงเข็นได้ใช่ไหมเหมือนกันเลยค่ะ เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นะมันอาจจะยากในช่วงแรกนะเพราะว่าเราฝึกฝนมาน้อยนะคะมันอาจจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาหรือเป็นสถานการณ์ในชีวิตที่คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว หรือมันคงจะไม่ได้ทำสิ่งนี้แล้ว หรือว่ามันอาจจะดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณเปลี่ยนโฟกัสเปลี่ยนมุมมองโฟกัสที่เป้าหมายและหาทรัพยากรรอบตัวนะคะ เวลาคุณทำไปเรื่อยๆ คุณจะเกิดโมเมนตัมนะคะ เหมือนการทำออนไลน์การทำธุรกิจเหมือนกันนะเวลาทำไปเรื่อยๆ มันเกิดโมเมนตัมมันจะรู้สึกว่าอยากทำต่อนะ คุณจะ flow นี่คือจะช่วยให้คุณทำอะไรก็ตามได้ต่อเนื่องด้วยนะคะ เขาถึงบอกว่าให้เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ให้เราสามารถกลับมาอยู่ใน flow ทำให้เราอยู่ใน flow อยู่ใน flow นั้นหมายถึงว่าทำต่อเนื่องให้มันเกิดโมเมนตัมให้มันเกิดโฟกัสอยู่ในงานนั้น อยู่ในเป้าหมายหรืออยู่ในขณะปัจจุบันนั้นนะคะ จะได้ไม่ต้องโฟกัสถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นหนึ่งวิธีนี้นะคะ จะเป็นวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายของคุณนะคะ ในปีนี้